ลกสบายดีคุณพี่น้องที่ทำแปลงทุกคท่านเนาะปปก็บ่าวลาบปาเพื่อน,นี่แหละพี่น้องมาเนี่ยพาพี่น้องออกนอกสถานที่กับมันนี่เนาะตัวละสิไปทางข้างหนา้าคุณพี่น้องสิไปทางข้างหนา้าคุณละถ้าเบิ่งแต่ช่วงขงกันว่าสิาพาไปสิได้เนาะท่นั่งเอกขับรถให้เราเมื่อนี้สบายดีเวลาสบายดีเวลาตอนในตีบเบนโมงเสาพี่น้องเลย ชเชนมงเศร้าเศ้าวันผฤหัทหรือว่าเศร้าวันระหัดกักกันแมงอีห้องสนั้นขัวเล็กขัวเล็กบ้านนวนห้างพี่น้องเอ้้านวน,นห้างเมืองจำพรแขวงสวัดสดีซอปอปอร์ เราเล็กในบ้านนะเน,นั่ยในทางไปตลาดนะตลาดบ้นานเราเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องไปหาเบิร์นเนี่ยเบิร์นยังเกาะไปเบิ่งตลาดทางแบ่ง พอสิไปซื้อหน่อไม้มาแกงไ่น่องเลยบอกมันจบเลยเนาะไปซื้อหน่อไม้ก่อนไปเบิ่งหน่อไม้ว่ามันสิมีอยู่ก่อนมาเป็นสิมี่ยังขายเนี่ยตอนนี้ก็ว่าวลายายห่างเนาะว่าวลายายห่างว่าเห็นซะส้มบรรยากาศข้างทางไปก็นแล้วกัน ไม่มีสวนกับโพดอยู่ได้พี่น้องเลย,ยด่ยิงการอืมที่ท่านประสงการสิล่์รังทรงการพรวกบอกคลายสวงทรงการว่าสั้นฝนตกใหม่ๆพี่น้องเลยไข่แน่ทางมันบอกไงเขาได้ก็จะโบได้ว่า,วาได้นี่นะ ถ้าซาบ่ได้ว้าวได้ที่นะถ้าฝนบต่ตกนี่ยคุณเนี่บ่ได้ว้าวโลด่อยากคา่าโต๊กจามีพอดีพี่น้องไอ้บองไงกันตกก็โตกวันนี้ก็เละตุ้มเป๊ะอีกกรบพอด,ดีอีก ข้างหน้านั่นจเป็นบ้านเหล่าพี่น้องเลยเราสุริยะเมืองจำพรแวขวงสวรนเถกที่กันหมู่บ้านใหญ่ได้ะพี่น้องบ้านเหล่าบ้านเพิ่นมี่องวัดคนไหนบ้านเจริญเ,เป็นหมู่บ้านเจริญนี่เสียมีเฮียหลายพี่น้องเลยมีเสียมีเฮียแห,หละครับมีพี่น้องอยู่ต่างประเทศถูรลายสหรัฐอเมริกาพี่ไปพี่รู้ ิพาพี่น้องไปส้ม <fin> มันหมบ้านบานเล่าก่อนแล้ไปเบิงแล้ไปเบิงพระธาตุไงวัดนอกอันนี้วัดนอกพี่น้องเลยก็แพงวัดบานเล่าเด้อเนี่ยขึ้นทางสวนบ้านวัดนิทานสิงนี่เป็นประจําอยู่นี่แหละเป็นเจ้าอาวาสวัดนี่แหละเป็น เปิ้เก่งเงียทางซิงนะเปิน้นี่ลูกลูกเลี้ยงลูกชิดลูกหาเปินลลายมีวัดบรนเหลา,หลาคือเอาเด็กน้อยขี่หายมามาเป่ามายังน้ำเปิ้่ะนะพี่น้องเอาก็เคยได้ลูกสาวเขาอะไนางรัตดวันก็มาเป่าน้ำเปิ้นอีกแล้วแต่ยังน่อยเลยเป็นลูกเลี้ยงเพิ้เมื่อกี้หานี้มันเหล่า จอดอยู่โฮมน,นี่แล้วแป๊บหนึ่งก่อนตรงนี้จะเป็นสโมสรอนหมู่บ้านพี่น้องไอ้ห่องการปกครองบ้านเราสุริยะอันนั้นน่ะอันนี้แหละคือประธานเพื่อน่ะแต่เพื่อนกำลังส้างยังส้างมาแล้วงไงลีได้พี่นอ้อง เป็นอย่างต่างมาแลา้วบอกเขาไปเบิ่งพี่น้องเลยใหญ่ได้นี่นะลูปมันยังก็รูปทรงก็คล้ายๆถาดพานมพี่น้องเลยอยากสั่มถาดพานมหมแล้วครับบอกสั่มกันพยายามสั่มกันอยู่มีสองมีซอยได้บ้านนี่นะเนี่ยคือเมื่อกี้ก็เมา่อกี้ทางตอนมรรเหลาพี่น้องเมื่อกี้ทางแดงนี่แหละนี่ แล้วก็สีลาดยางตัวหนึ่งที่จังไท่เนี่ย <Okay. S 2> ไงเห็ดแล้วเนี่ยคือสิงามเลยนะกำลังสร้างอยู่ตาเป็นเห็ดสร้างแล้วจากที่มาเก็บภาพให้เบิกอีก เียนเขาเลิกแล้วบอกเยนเลิกหองเีย็นเลยน้องเลยวันสี่สิบสองโมงเลยน้องตรงนี้นะเป็นตลาดนัดนะไรพี่น้องตลาดนัดอะไรนนี้นะตลาดนัดประจำวันเหล่าสุริยนี่แหละวันพุธกับวันเสาร์มาซื้อยัง ยังมาคือเบิด์น่นี่งเหยียนงเหียนมาทยงงบ้านหล่าเนาะงเยงปียนปฐุม ขาเลิก <usion. S 1> ับเขาเขาอยู่ในห้องคนเียวใช่หมองนี้ปม ไปต่อพี่น้องไปข้างหน้าผแหลยน้าๆไปนันนี้ยังอยู่บ้านเหล่าอยู่ยังบม่ได้ออกวิทยบ้านเหล่าอยู่ บรเหล่าพี่น้องใหปั๊มน้ำมันชุบชนเนาะชีวิตบ้านนะเราแล้วละเบื้งเอาพี่น้องใหความแตกต่างกันแต่ละบ้านแต่ละเมืองอันนี้ก็เป็นป่ายางนะจะมียางไว้ได้เพราะว่าดินบ้านเรามันเป็นดินสุกดินเย็นดินดมด,ดินน้ำคำพี่น้องเลยปลูกยางกางาม มันบดอ,อ,อ,อึดน้าคือบ้านโน่นั่งในบ้านเราบ้านโน่น้่งอึดน้าปลูกนั่งใส่ก็พ่ได้ดอกตายจอดเรือทรายลานแปดบ้านน่นห่างเห็นี่บอกมันสีแปนมันบกครอยมีต้นหมอกต้นไม้ดอกน้ำบา้านปลูกมาได้หน,น,น้ามนันก็น้าเข้มน้าแดงพี่น้องเอ้ยน,น,น้ามะขี้หินแห่ ทางนี่ก็ออกไปบุลี่น้องทางไปเซโนก็ได้ไปดงเห็นก็ได้ทางเส้นนี้ก็ไปพรรุลาบุญไปทัวประเทศว่าจะทั้ไปฮอดพรรุลาบุญสวรรค์เวียงจันทร์ก็เส้นนี้แหละแล้วบุลาบุาเขาออกเขาออ,ออกทางนี้เนาะไปได้สองเซนบ้านเฮาไปได้สองเส้น,นบ้านเฮานะออกทางนี้ก็ได้ออกทั้งหน้ากระสอบก็ได้ทางนี้นะที่โกลทั้งหน้านะ่ะสิเป็นบ้านฟังเพลง ข้างหน้าผู้บ้านาการเพิง,งข้างหน้านะบา้านงเพิงพี่น้องเลยม,มาหอดบ้านงเพิงเงบิ่งเอาพี่น้องเลยผู้ใดอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอัสสัณซ์อยู่ต่างประเทศนั่นแหละบ้านที่เมืองนอกเจ้าของเบิ่งเอา ป้ายบ้านเขาจยนั้น,นมันถีเมืองนอกบ้านแต่พอแต่แม่บ้านเกิดแตบ,บสันซานเนะเบื้งเงาและความแตกต่างเนาะแต่กี้แต่ก่อนกี้กับสมัยเดียวนี้แต่ในอดีตกับปัจจุบันนะสันซักมันก็สิเปลี่ยนแปลงบาหลายสิ่งหลายอย่างนะ กา,าเจ้ากันใหญ่อยู่บ้านบางเฮเพื่องายายไ้เอ,เ,เ,เออต้นผาบ้นานบางเฮงครับเจ้ามีหมึกผ้าลายอะไรนอย่างต้นผาลายคือก,กบบารกระบน,น้มงต้นผ้าลายบ้านน้ำมงกับะีพอไฟฟ้าเขาปุ๊บเขาตัดทิ้เบิดเลยเยอะเนี่ยบอก่อยายรายเขาเลยต้นผ่าบ้านน้มงั้งแต่มีไฟฟผ่าเขาเนี่ ก็จอดตัดทิ้มไปหน่อยเลยมนนีสามแยกได้ยังทางนี้กัเขาบ้านเขาทางสองแล้วทางนี้ไปซีโนโทางนี้เขาบ้านทางนนี้อัน,นี้ทางเขาว,วัด ็นยังโรงเฮียนพี่น้องเอ้ยนี่โรงเฮียนปฐมสมบูรณ์โรงเฮียนปฐมสมบูรณ์พังเฮงเป็นโรงเฮียนปฐมโอ้วเวทีกำลังในรถจอดสองคันรถตู้ก็บคนได้คนน่ะนะ ขัวเล็กตอนนี้ที่นี่ขัวเล็กจะบอกขึ้นขัวดอกสีรงหวยสีน่องเ้ยไปสี่อดจุนมาปลายทางสีน่องเ้ยก่ล้วกูบอลฮมพุกปันสา ทางแหววมันนาคีเล็กอันนี้เบื่ออุทุพพอรเบิดแถวเดียวต่อไ, <ป S 1> ไปนี่นสอ,อ,องกิโลครึ่งสองจุดห้ากิโลเมตรเพิร์ดับเซโนเบิดแถวเนี่ยพี่น้องโอ้ยมึงแถวนี้ยครับทีมีแองเดอ้อไปเบิ่งไปชมนรงกันน้าหอนเหรอพี่น้องเหร กระเจาะเปลออกเดี่ยวปกติคือเห็นใส่แล้ก็มาแต่หาเคิันผปกติก็สิขายใส่ถุงใส่หยังหอยเต็มอะไรก็ทำมันแดงงามดีเนาะ สีสบบาทตัวละสีสบาทสิบพันคิพี่นอ้องหรือวันหนึ่งหม,มื่นคดบบแดดอันนี้ก็สิบพันบ่จะไปหานเ่เนาะยังยังกลางคืนนะ เคียดน่อยนี่เคียดคาคำนำให้น้องเลยสี่สิบบาทพวกละสี 40, ่สิบสิพันคิบสิพันนะนะกันอันนี้สิพันน่ะมาไม่สิพันสี่สิบบาท เวลาทางไปพ um, ุ uh ่นนะไปเซโนพี่น้องหนึ่งไปนะไปเซโนดูนี่นะคลองคายลายพี่น้องเนึ่อยู่นี่นะคลองคายหลายพี่น้องเป็นก็ขายตลาดน้อยเลยนะคลองกินคลองโยู่นี่ยังดีงามหน้าแหงบดีอึดงามหน้าแหงลายพี่น้อง น้ำมัของมันเฮ็ดพวกเฮ็ดยังโอ้ยว่าแต่ยังมีแนวออกดอกกระจอกกระเจียวอยู่นี่นะแต้มันกับบ่อแพงนะได้น้ำมัมาแกงนี่แหละซื้อสาวพันซื้อสองหมื่นกีบพี่น้องเลยซื้อน้ำมันสองหมื่นกีบตกเป็นเงินบาทก็แปดสิบบาทฮะเนาะสองหมื่นกีบก็กินเนี่ยก็กินก็ปลาป่าจ้าพี่น้องเลยเนาะเปลี่ยนภาบรรยากาศไปสักหนึ่งละเหมือนมาซื้อน้ำมัแล้วก็พาไปน้องเบิ่งชม บรรยากาศทางทางชมบ้านเหล่าพี่น้องเลยเข้าไปเบิ่งบ้านเหล่าแน่เนาะผ่านมากับบ้านเหล่าบ้านบังเท่งมาเนี่ยครับทุกไปแล้วพี่น้องไปฟอนใหม่คลิปหน้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ได้เยพี่น้องเลยกอบบุญกอบคุณหลายๆเลยเข้ามาเบิ่งมาชมที่ติดตามพี่นาะทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่อยู่ดีมีเฮงเบิร์ตสกุลสุขพลอยเจ็บอย่าจนลำรวยลำรวยบ่ให้ช่วยจะเถื่อนเด้อไปแล้วสบายดี